มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่ง รัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสงคือน้ำแรง
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจุฑามาศศรีจำนง คณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ ในวันนี้ก็จะมาแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ดรมาริยาเถาอินปากนะคะ หรือว่าอาจารย์พี่น้อยนะคะ ที่ท่านได้เกษียณอายุราชการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ อาจารย์ดรมาริยานะคะ ถือว่าเป็นครูของครูค่ะ เป็นอาจารย์แม่นะคะของสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ เป็นอาจารย์พี่น้อยค่ะของน้องๆคณะครุศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะพี่น้อยนะคะ อาจารย์แม่นะคะ อาจารย์ดรมาริยานะคะ ได้เดินทางมานะคะ จนถึงนะคะวันที่ท่านเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์นะคะ ขอให้อาจารย์ดรมาริยามีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขนะคะในชีวิตนะคะของการรับราชการครูนะคะ
บายบายสู่เกษียณนะยะ